สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเมนูข้าวคลุกกะปินะครับ มาดูวิธีการทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำกะปิมาคลุกกับข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ ข้าวสวย ก็คลุกจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ตามที่เรา ชอบเลยรสชาติกะปิก็หาซื้อตาม ตลาดธรรมดาเนี่ยแหละครับ หรือว่าจะเป็นกะปิของ ชลบุรีก็ได้ กะปิที่เราว่าอร่อยนะครับ เรามาก็ นำมาคลุกกับข้าว พวกเครื่องเราก็จะมีกุนเชียง ไข่ไข่ เจียว มีหมูหวาน มีพริกสด มีมะม่วง มี หอม มีมะนาวมะนาวนะครับ หั่นเสี้ยวไว้ แล้วเราจะมาจัดใส่กล่องนะครับ จะนำข้าวลงไปก่อน ข้าวใส่กล่องให้เรียบร้อย นี่นะครับ ก็จะเป็น ก็จะมี ถั่วฝักยาวซอยด้วยนะครับ จะหั่นถั่วฝักยาวซอย ใส่ไป ใส่ถั่ว ใส่ไข่ ไข่เจียวที่เราหั่นนำมาหั่นแล้วนะครับ เจียวไข่แล้วก็นำมาหั่น ซอยเล็กๆให้น่ากิน อันนี้ก็จะเป็นกุนเชียงตามไปนะครับ สัก เสี้ยวสองสามเสี้ยวนะครับ หอมซอย หอมซอยแล้วก็พริกสด จะมี อันนี้จะเป็น มะม่วงซอยนะครับ มะม่วงเปรี้ยว เครื่องของเราแน่นมากครับ นี่หมูหวาน ตักหมูหวานใส่ไปด้วย เพื่อครบรสชาติเลย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นพริก โรยพริกข้างหน้านะครับ ให้ดูน่ารับประทาน เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็น่ากินแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ